สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้ามาตามกันต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 24 เดือน 7 เดือนกรกฎาคมจะ 2567 มื้อนี้ถ้าจำบ่ผิดวันที่ 24 น่าสิเป็นวันพุธเนาะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ 23 วันอังคารกันก่อนจากแนวทางของเฮาแต่ละแนวทางก่อนสิไปรับชมแนวทางใหม่ก็ต้องสรุปผลของอันก่อนก่อน อันเก่าอันก่อนก่อนเนาะ เพื่อสิได้เข้าใจกันเนาะจ้าบัวกันเนาะจ้า สำหรับวันที่ 23 วันอังคาร รอบเช้าจะเด่นไปที่ 87 วิ่งลูด ผลของรอบเช้าบนออก 6 3 4 ล่าง 3 4โพโหโพดโพบักโมบักแตง 3 4 บน 3 4 ล่างกันเลยทีเดียวจ้ะสำหรับเด่นของเฮาอยู่รอบบ่ายจะมาออกรอบเช้าเต็มๆเลยเนาะจะคู่เด่นมาเต็มๆเลยเนาะ อยู่รอบบ่ายมาออกรอบเช้าเต็มๆจ้ะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดรูด วิ่ง มาบ่ายมาเช้าถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะโอ้โห ตัวจับคู่ของเฮานี่ถือว่ามาอยู่เนาะจ้ะแต่ว่าตัวเด่นของเฮาบ่มาก็เลยพลาดไปเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้าของเฮามี 84สำหรับ 7ก็คือ 73เนาะเขามา 34 34สำหรับ 07จ้ะ0770เข้าไปนี่วีจ้ะตัวเน้นเต็มเต็มสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางของนี่วียินดีอีกรอบหนึ่งจ้ะส่วนนี่วีของ รอบบ่ายอันนี้บ่ได้เบิ่งให้ แค่รุ่นแค่รอบ นิเคอิรอบบ่ายรอบปกติแล้วก็คือคำนวณแนวทางต่อเลย สำหรับผลของรอบบ่ายจ้ารอบบ่ายเด่นวิ่งรูดไปที่4กับ3วิ่งรูดจ้า สำหรับผล3ตัวบนรอบบ่ายคือ439 439นี่มาครบ3ตัวบนเด้อจ้าเด้อเด่น4วิ่งรูด4ของเฮามาลักลอยจ้าโอ้โหตรงเป๊ะเลย4 3 9ตรงตรง3 4 9 3ตัวโต๊ดรอบบ่ายจะมาครบ3ตัวบน ปังไป เด่น3มิถุ3มาเด่น4มิถุ4อยู่หลักร้อยจ้า3 9เข้ากันไปตรงๆมาตัวเน้นเต็มเต็มโอ้โห3ไหลยาวเลยนอกจากรอบเสา3 4 3 4 3 9พนะ โอ้นิเคอิช่วงนี้ค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งเด้อจ้า สำหรับ2ตัวล่างคือ61ผ่านไปของเขามี41 31ตัวจับคู่มา เขากระดันมาซะ61เลยนอกจากสำหรับรอบเช้า ก็คือ81 71เขามา61ล่างรอบบ่าย สำหรับนิเคอิของวันที่23ตามนี้เลยจ้ายินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามจ้า โอ้วันที่ วันจันทร์วันที่22วันจันทร์วันที่22แนวทางของเรากลับมาเต็มๆทั้งจอทั้งรูดทั้งเช้าทั้งบ่ายมาก็ได้แบบเด้งๆกันเลยทีเดียวแล้วจ้าโอ้โหเอา มาปังได้ต่อเนื่องตัวนี้สำหรับนิเคอิ โอ้ สำหรับมื้อนี้ก็ มาลุ้นกันต่อจะมาตามกันต่อนะจ๊ะก่อนสิไปรับชมกับฝากด้วยละค่ะนอกจากฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามจากพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะโอ้โหสำหรับนิเคอิช่วงนี้รู้สึกว่าสิมาได้แบบต่อเนื่องเนาะถ้าบ่อยากพลาดนอกจากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอจ้ะโอ้โหแนวทางปังๆขนาดนี้หาดูยากนะบอกเลย <laughs> สำหรับนิเคอิรอบเช้าเด่นไปที่9และ8จ้ะ วิ่งลูดซ้ายวิ่งซ้ายลูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า แนวทางมาแบบค่อนข้างอันตรายนะจ๊ะช่วงนี้ ถ้ามาลักษณะแบบนี้คือถ้าจับได้ก็มีสิทธิ์ปังเนาะจ้ะถ้าจับบ่ได้ก็คือโอกาสพลาดก็ค่อนข้างสิสูงเนาะจะถามมาลักษณะนี้เนาะอย่างว่ารอบเช้าก็คือ3 4 3 4 9จับคู่ไปที่91 94 94ตามด้วย96 93ตามด้วย92สำหรับเด่น8จับคู่ไปที่83 86 84 81 89จ้ะ สำหรับรอบบ่าย เด่นวิ่งลูดไปที่2 1วิ่งลูดจ้า2กับ1 2จับคู่2 4 2 6 2 9 2 3 2 8 28คือสิมาเขียน82เนาะจ้ะด้วยสิ ขอแก้ไขนิดหนึ่งเนาะขอเอา28ละกันเนาะจ้ะ ด้วยสิเอา82ไปเลยบ่อะเผื่อ แป๊บหนึ่งด้วยจ้ะเด้อ รอให้แห้งก่อนเนาะจ้ะ จับคู่เด่น1ก่อนจ้ะ1มี19 14 13 16ตามด้วย12คู่เด่นเด้อ12 21 28จ้า อันนี้เบิ่งออกอยู่เนาะ28จ้าสำหรับ28ถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าได้จ้าเพอแอดจอยจับใส่เด่นบ่ายใส่เด่นเช้าจ้าสิได้28แต่ว่ารอบบ่าย รอบเช้าบ่ได้จับใส่รอบบ่ายก็เลยสิได้แค่เฉพาะรอบเช้าจ้า อย่าง สำหรับตัวเน้นจ้า บ่ายขอเน้นไปที่28 26 28ตามด้วย26 1เน้นไปที่13ตามด้วย14เด่น8วิ่งรูด8รอบเช้าจะ81สำหรับ81คือกันเด้อจะถ้ามักถ้าชอบลองพิจารณามาเป็นผลของรอบบ่ายได้เนาะจ้ะพอแอดจะจับใส่จ้ะรอบเช้าจับใส่28ก็สิได้แค่รอบบ่าย8 81ก็สิได้แค่รอบเช้าจ้ะอันนี้คือแนะนำเป็นแนวทางเลยจ้ะเด้อถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็พิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะ81ตามด้วย89 93ตามด้วย96สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของเฮามื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางจากแนวทางมีเข่ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านสวัสดีจ้า